รถเมล์คะนึงนิจหน้าเหวอเจอสามีอุ้มลูกบุกเซอร์ไพรส์กลางรายการ เรียกได้ว่าทำงานจนลืมวันสำคัญอย่างวันครบรอบ 3 ปีของการแต่งงานสำหรับรถเมล์คะนึงนิจที่ล่าสุดบอลสุเมธสามีถึงขั้นอุ้มน้องคิดบุกมาเซอร์ไพรส์พร้อมช่อดอกไม้ถึงรายการข่าวใส่ไข่ด้านทีมงานถึงกับถามว่าจำได้ไหมวันนี้วันอะไรแต่สาวรถเมล์ก็ยังจำไม่ได้เลยต้องเฉลยว่าวันครบรอบแต่งงานสาวรถเมล์ออกอาการตื้นตันใจพร้อมกับเอ่ยปากบอกว่าลืมสนิทขอโทษทั้งคุณสามีและน้องคิดทันทีทำเอาพี่มดดำและพิธีกรและทีมงานในสตูยิ้มปริ่มไปตามๆกันนอกจากนี้สาวรถเมย์ยังเล่าโมเมนต์น่ารักน่ารักดีต่อใจเหล่านี้ไว้ใน IG ว่าเซอร์ไพรส์แบบสุดๆมาหาที่รายการครบรอบแต่งงานที่ต้องจดจำจริงๆคุณสามีอธิบายเรื่องดอกกุหลาบ3ดอกบอกปีที่เราแต่งงานรายละเอียดเก็บหมดกุหลาบสีแดงหมายถึงพี่สีขาวหมายถึงรถเมล์และสีชมพูส่วนผสมของสีขาวกับสีแดงหมายถึงน้องคิดรักๆเดินทางไปด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy Third Anniversary Love you at Made.